สำหรับใบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงพัดงานช็อปนะใบนี้ ข้างๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นหนัง ส่วนด้านหน้าจะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะ paint ลายดอกไม้ข้างหน้านะคะ ด้านหลังก็มีนะนี่นะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีช่องซิปข้างหน้าให้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีอะไร นี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดู ใบนี้ก็คือเป็นงานช็อปนะคะ มาพร้อมถุงผ้านะ แล้วก็มีช่องซิปให้ตรงนี้1ช่องแค่นี้นะคะสำหรับใบนี้ ส่วน ตัวนี้นะคะ หูกระเป๋าของสายสะพายของเขานะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสะพายข้าง จะถือก็ได้นะคะ นี่นะคะสะพายข้างก็จะประมาณนี้นะ ส่วนถ้าลูกค้าอยากถือนะคะ ก็สามารถดึงสายออกได้แล้วก็ถือได้นะ ใบนี้ก็สวยนะคะ ก็ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้ก่อนนะ ขนาดนุ่นวัดจาก ปากกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นะคะ ประมาณ 13 นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ 13 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ความสูงของเขานะคะ ประมาณ 9 นิ้วนะ แล้วก็ ฐานกระเป๋าเขา ประมาณ 3 นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบเขาก็สวยนะคะ จะใส่กับเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้นะ ชุดยีนก็ได้ที่นุ่นใส่นะคะ หรือว่าจะแบบออกงานก็ได้นะคะ ใบนี้ก็สวยนะ นี่นะคะ